เสียงซูดไปถึงดาวอังคารขนาดนี้ พามาฟินกับหม่าล่าทั่ง DIY งบไม่ถึง 200 ร้านสุกี้ล่าเมยหม่าล่า
กับ
ความเลิศคือราคาเพียงขีดละ 49 บาทซุปและน้ำจิ้มฟรีด้วยให้เลือกทั้งซุปหม่าล่ากระดูกหมูซุปต้มยำลายอาหารของเขาคือจัดเต็มมากมาเลยค่ะเริ่มเลยพี่สาว
น้ำ มี ซุป แล้ว มา
ผักใบเขียวเอยใดรวบมาให้หมดเห็ดทั้งฟองเต้าหู้งี้
ทั้ง
ที่อึ้งคือกุ้งกับหมูตักรวมได้ด้วย ปกติที่อื่นเขาแยกเป็นถาดและเสียตังค์เพิ่ม ร้านนี้เขาเลิศขนาดนี้ก็จัดมาเลยสิคะอยากกินเท่าไหร่ก็ตักมาเลย
ขา
อย่างฟองเต้าหู้อันนี้ก็ชิ้นละ10 บาท เสร็จแล้วเราก็ไปวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนัก เอ้ยไม่ใช่ชั่งน้ำหนักอย่างเดียว แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วตะลึงกว่าเขามาไซส์ยักษ์แบบนี้ในราคา
ที่ นี้
170 บาทเองมือเราไปเทียบก็คือใหญ่จริง
เอา
ส่วนน้ำจิ้มสูตรของที่ร้านนี้ก็ตักไม่อั้นจัดมาเลยค่ะ2ถ้วย
เรา อือหือ อืม อือหือ
ฟินขนาดนี้สุกี้ลาเมยหม่าล่านะทุกคน ไปลองแล้วจะติดใจ